มาค่ะ ตอนนี้อยู่กับทิชานะคะ แล้วก็แขกรับเชิญเนี่ยก็อยู่ข้างๆทิชาแล้วด้วยตอนนี้นะคะ ต้อนรับ FIZZIE สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เจอกันครั้งแรกเลยเนาะ เป็นน้องใหม่เลยได้ไหม
ใช่
นะคะอ่ะงั้นก่อนอื่นให้ FIZZIE แนะนำตัวกับชาว Mellow POP กันก่อนดีกว่าจ้ะ
สวัสดีครับ FIZZIE นะครับผมเป็นศิลปินคนล่าสุดจากค่าย YUPP ครับ
นี่ ก็คือ FIZZIE เป็น AKA ของเราเนาะถูกไหมแต่ว่าจริงๆเราชื่ออะไรเราบอกได้ไหม
ใช่ใช่ครับ ชื่อฟุกครับ
ชื่อฟลุกใช่ไหมแต่ว่าเรียก FIZZIE ดีกว่าเนาะทุกคนจะได้รู้จักกันในนามนี้นะคะ
ใช่ใช่
Okay.
โอเคก่อนที่จะมาพูดถึงซิงเกิลเปิดตัวของ FIZZIE นะอยากจะถามที่มาที่ไปก่อนดีกว่าว่าเข้ามาเป็นศิลปินในค่าย YUPP ได้ยังไง
ก็เขา เปิดออดิชั่น
อ่ะ
แต่ผมไม่ได้สมัคร
เดี๋ยว <laughs> อ่ะก็คือเปิดออดิชั่นแต่เราไม่ได้สมัครตรงนั้น
ผมไม่ได้สมัคร ไม่ได้สมัคร
แล้วเราไปสมัครตรงไหนอะ
ก็คือมัน มันมี community หนึ่งครับ
ค่ะ
ที่โปรดิวเซอร์คนหนึ่งเขาเป็นคนเปิด
อืมอืม
แล้วผมก็ไปเปิดเพลงให้เขาฟังในห้องนั้น
อ
และทีเนี้ย
ื ม
คนในค่าย YUPP เขาเข้ามาพอดี
เขาเข้ามาฟังพอดี
ใช่เขาก็เลยเห็นเพลงผมแล้วเขาก็เลย
อ่ะ
ติดต่อมาว่าแบบ
อืม
สนใจมาโปรเจกต์นี้ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราเข้ามาช่วงท้ายของโปรเจกต์เลยแบบรอบ final ของโปรเจกต์เลย
โอเคเข้าใจแล้วเพราะว่าเขาเห็นผลงานเราโดยตรงเนาะ
ใช่
ก็เลยแบบอ่ะถ้างั้นชวนมาโปรเจกต์นี้กันดีกว่า
ใช่
แล้วสุดท้ายก็
ท้ายก็ผ่านครับ
ผ่านนะคะแล้วก็ได้ทำเป็นศิลปินเนาะแสดงว่าเราเป็นคนทำเพลงเองมาอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ทุกขั้นตอนเลยป่ะทั้งแบบ beat เขียนเนื้อจริงป่ะ
อืมใช่ครับ ใช่ครับ
beat ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วงี้เราเริ่มทำมาตั้งแต่ตอนอายุประมาณเท่าไหร่จำได้ไหม
ตอนนั้นน่า14มั้งครับตอนมสามครับ
เดี๋ยว14ทำ beat ไปแล้วเหรอนี่มันยุคไหนเนี่ยต
13
จริงเนี่ย
ว่าเอ้ยประมาณ 13 14นะ
13 14ทำ beat เป็นแล้วอ่ะเอางี้ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ตอนนี้18ครับ
โอ้โหเด็กมากคุณผู้ฟังว่าไปแล้ว แสดงว่าเราเริ่มเร็วมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มทำ beat ได้เราต้องมีใครที่เราแบบเหมือนเป็น inspiration ให้เราปะ
อ๋อไม่มีครับ
จริงปะ
ไม่มี
มีแบบไปฟังเพลงใครแล้วแบบเฮ้ยชอบเพลงคนเนี้ยอยากทำ beat แบบเนี้ย
อ๋อใช่อย่างนั้นนะมีครับมีครับแต่ว่าตอนนั้นก็จำชื่อไม่ได้แล้วแค่อยากทำ
มี feel นั้นไหม
beat เป็นเฉยๆ
จริงปะเนี่ย
ใช่ก็เลยนั่งดู YouTube อย่างเดียวเลยครับ
เจ๋งมากเลย <laughs> นี่เราเริ่มฟังเพลงมาตั้งแต่แบบแต่อ้อนแต่ออดเลยปะ เด็กๆเลยไหม
ไม่นะตอนเด็กผมก็ไม่ได้เป็นคนชอบฟังเพลงขนาดนั้น
ก็ทั่วไปถูกปะ
ใช่เป็นก็เล่นของเล่นอ่ะ
เออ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 
ใช่ใช่
หรอแสดงว่ามันจี๊ดใจมากเลยกับการแบบว่าได้ฟังเพลงรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำ beat แบบนี้เป็นแล้วเราก็ลุกขึ้นมาทำเลยอย่างนี้เลยปะ
ใช่ใช่ตอนนั้นมัน ที่อยากทำ beat เป็นเพราะว่าตอนนั้นไม่มีตังค์ครับ
จริงปะเนี่ย
ใช่
อยากได้แบบเป็นรายได้มาอย่างเงี้ย
ก็คือเวลาเราจะ ซื้อ beat เนี่ยมันต้องเสียตังค์ไง
อ๋อเฮ้ยมีเหตุผล
ถ้าเราจะเป็นเจ้าของ beat นั้นอะ เออสมมุติว่าจะแบบ เอ้ยผมอยากได้
ค่ะ
beat นี้จังเลย
เออเออเออ
ต้องซื้อนะ
จริง
แล้ว beat ราคานี่คือแบบ3,000นะ
3,000 อ่ะ
แล้วตอนนั้นผมแบบมสามอะจะหาเงิน3,000จากไหน
เออมันก็แพงว่ะ
ใช่แต่ว่าผมก็เคยหารกับเพื่อนนะเพื่อซื้อ
ค่ะ
beat แรกเพื่อมาทำเพลงแรก
อื
แล้วหลังจากนั้นผมก็แบบ
ม
ถ้าต้องซื้อและทำต่อไปเรื่อยๆไม่ไหวแน่
ทำเองดีกว่า
เราก็เลยแบบ ทำไงก็ได้ให้เราประหยัดตังค์เราที่สุดก็เลยเออทำเอง
อืมอืม แต่ว่าการที่เราซื้อ beat แรกมาเนี่ยเพราะว่าเรามีเหมือนแบบมีแรปมีท่อนมี rhyme อยู่ในหัวหรอหรือว่ายังไงถึงอยากจะทำเพลง
ใช่ใช่ตอนนั้นผมจีบสาวครับ
อ๋อโอเคที่มาดี
จีบสาว
<laughs> เป็นที่มาที่ไปที่ดีมาก
ก็เลยทำเพลงให้อะไรเงี้ยแล้วก็ไปสั่งทำ
โอเค
beat มาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็ทำกันเองกับเพื่อนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ขำๆอะไรเงี้ยแต่พอหลังจากนั้นมันแบบเราชอบไงเริ่มติดใจ
ชอบขึ้นมาจริงๆอืมอืม
ติดใจเราก็เลย เอาจริงเอาจังเลยแล้วก็ฝึกทำ
โอ้โหดีมากเลยแล้วสุดท้ายเพลงนั้นได้ให้สาวฟังปะ
ฟัง
แล้วเขาโอเคปะ
เขาก็โอเค
เหรอแล้วลงเอยไหม
ไม่
เอาเถอะเอ้ย จะได้เอาแต่ไม่เป็นไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะ
ใช่ใช่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ
เออเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะอ่ะสุดท้ายก็คือโอเคได้เริ่มฝึกทำ beat นะคะจนในที่สุดก็ได้มาอยู่กับค่าย YUPP นั่นเองคราวนี้แนวเพลงที่เราถนัดเรียกว่าเป็นแนวไหนดีอะ
ผมว่ามัน เรื่องแนวผมไม่ค่อยเกี่ยงนะแต่ว่าถนัดเนี่ยก็คือถนัดแรป
เออเออ โอเค
มากกว่าร้องคือแบบเราจะแรปใน beat ไหนก็ได้อะไรเงี้ย
คือ beat จะมาเป็นฮิปฮอปก็ได้
ใช่
จะเป็นร็อกก็ได้
ใช่
พังฟังได้หมด
ใช่เราก็แรปลงไปเราจะถนัดแรปมากกว่า
อ๋อ โอเคนะคะซึ่งเพลงซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาก็ค่อนข้างจะแตกต่างรู้สึกว่าแตกต่างจากเพลงฮิปฮอปอื่นๆนิดนึงเหมือนกันเนาะทำไมถึงอยากจะนำเสนอในสไตล์นี้อะ
จริงๆ ผมก็ ตอนที่ทำเพลงมาก่อนก่อนเข้ามาอยู่ในค่ายครับผมก็เคยทำแนวพังมาบ้าง
ค่ะ โอเค
ใช่แล้วค่ายก็เลย มองเห็นว่าแบบ
เออ
เอ้ยมันดูเป็นเราดีนะ
อ
แล้วก็ลุคเรามันเข้า
ื มอืมอืม
คนไทยก็ไม่ค่อยทำด้วย
อืม อืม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 
ถ้าเราเอาทางนี้ให้มันสุด
อืม
มันน่าจะดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่แล้วผมก็ถนัดแรปด้วยไงผมก็เลย add แรปลงไปในเพลงพัง
อืมเฮ้ยแต่ใหม่เลยฟังแล้วแบบเออได้แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเรามากๆด้วยนะคะซึ่งซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาชื่อเพลงว่า
แป๊บหนึ่งครับ
เมื่อกี้พี่โดนไปแล้วดอกหนึ่ง <laughs> พี่บอกพี่บอกให้คนโปรแกรมบอกเปิดเพลงให้หน่อยนางบอกแป๊บหนึ่งฉันก็แบบอะไรทำไมไม่เปิดนางบอกชื่อเพลงจ๋าเออมีคนเล่นมุกนี้บ่อยปะ
โอ้โหบ่อยมาก
บ่อยมากเลยเนาะ
บ่อยมาก
เออชื่อเพลงว่าแป๊บหนึ่งอยากจะบอกอะไรในเพลงนี้ตั้งใจจะแรปอะไรให้ทุกคนได้ฟังค่ะเพลงนี้
ก็ถ้าใคร ได้ฟังนะครับหรือยังไม่ได้ฟังผมจะอธิบายให้ฟังก็คือเพลงนี้มันจะมี
ได้
ฮุกสองฮุก
ค่ะ
ที่ไม่เหมือนกัน
โอเค
แต่ว่าใช้คำว่าแป๊บหนึ่งเหมือนกัน
อ
ใช้คำว่าแป๊บหืนึ่งเหมือนกันแต่แค่เราเปลี่ยน
ม
อารมณ์แล้วก็บริบทในการใช้แป๊บหนึ่งแรกเนี่ยเราจะเป็นแบบ
อืมอืม
คือเรามีแฟนในสถานการณ์เนี่ยคือเรามีแฟน
ค่ะ
แต่ว่าแฟนแบบชอบยุ่งกับเรามาก
อ่า
เราก็เลยแบบเอ้ยอย่าเพิ่งยุ่งแป๊บนึง อะไรเงี้ยอย่าเพิ่งยุ่งอย่าเพิ่งขออีกแป๊บนึงอะไรเงี้ย
ขอมีเวลาส่วนตัวแป๊บหนึ่ง
เออขอแป๊บนึง
เออเออเออ
แต่พออันที่สองเนี่ยที่มันเปลี่ยนเนี่ยก็คือเราทำธุระส่วนตัวหรืออะไรที่เราอยากทำอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็แบบเอ้ย ว่างอยู่ใช่ไหมล่ะ
อืมอืม
งั้นอยู่ด้วยกันอีกแป๊บหนึ่ง
อ
มันก็สลับกันแบบนี้
ื มสองมุม
ใช่ใช่ใช่
มุมแรกเราดูเย่อหยิ่งเหมือนกันนะ
<laughs> ใช่
<laughs> มุมแรกเราดูแบบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์จริงๆนะเพราะในความสัมพันธ์มันจะต้องมีมุมที่เราแบบอยากอยู่ของเราแบบเองบ้างมีเวลาส่วนตัวบ้างกับอีกเวลาหนึ่งที่เราแบบเออก็อยากใช้เวลากับเขาด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วมุมแรกเวลาเราพูดกับผู้หญิงไปแบบนั้นผู้หญิงงอนไหมจริง
ผมไม่เคยพูดอ่ะ <laughs> ผมไม่เคยพูดแบบนั้นผมไม่กล้าพูด
เฮ้ย จริงว่า เห็นไหม
มันแรงมาก
มันแรงไปไง
ถ้าไปอ่านเนื้อเพลงก็คือมันแรงมากอะไรเงี้ย
นั่นไงเห็นปะ
มันเป็นความคิดที่อยู่ในหัวใช่
แต่ไม่ได้พูดออกมา
ไม่ได้พูดผมก็เลยเขียนมันลงมาในเพลง
แต่ตอนนี้เขารู้แล้วล่ะว่าคิดอะไรอยู่อะ โธ่
<laughs>
เอาโอเคนะก็เป็นเพลงที่แบบเก๋เลยทีเดียวนะคะคราวนี้ใน part ของการทำดนตรีเพลงนี้ก็คือทำเองหมดเลยปะ
ไม่ครับพอมีค่ายเนี่ยเขาจะให้คนมาช่วยเยอะมาก
ค่ะ อืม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 
ซึ่งผมคิดว่าก็ดีนะแต่ตอนแรกๆเราก็แอบกังวลเหมือนกันเพราะปกติอะเราทำเองกันตลอดมันไม่มีใครมายุ่งเรา
ค่ะ อืม 100%เราเองเนาะอืม
ใช่เราแบบจัดการ
ได้หมด
ใช่เราอยากได้อะไรเราทำได้เองแต่เนี้ยพอมันมีคนมาช่วยเราเยอะเราก็กลัวว่าเอ้ย
ค่ะ
ถ้าคนมันมาช่วยเราเยอะมันจะพังปะวะ
เหมือนคิดไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เขาอาจจะชอบแบบนี้ผมอาจจะชอบอีกแบบนึงแล้วแบบว่า
เออ อืมอืม ค่ะ
ด้วยการที่เข้ามาอยู่ในค่ายผมอาจจะแบบ ผมกลัวตัวเองเกรงใจจนไม่กล้าแบบปฏิเสธเขาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ครับ
อืม อืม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 
เขาก็รู้สึกว่าเวลาทำงานอ่ะ
ค่ะ
มันเหมือนเห็นตัวเองในกระจกอ่ะก็คือแบบเหมือนเขาเป็นคนแบบเดียวกับเราอ่ะเออ
คือทุกคนเป็นแบบเป็นพวกกันจริงๆอะเนาะ
เออใช่มันดูเป็นพวกกันเลยครับแล้วก็
เออเออ
ทำให้เพลงนี้มันออกมาได้ดีมากๆเขาพยายามดึงตัวตนผมออกมาให้ชัดเจนมากที่สุดซึ่งเขาก็ทำตรงนั้นได้ดีมาก
อืมอืม โอ้เยี่ยมเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเหมือนเราได้เปิดโอกาสแล้วก็เปิดมุมมองใหม่ๆในการทำงานร่วมกับคนอื่นด้วยเนาะได้เรียนรู้อะไรจากตรงนี้บ้างไหมคะ
ใช่ โหเยอะเลยเทคนิคต่างๆครับเทคนิคเยอะมากเพราะว่า
เออ ค่ะ
อย่างที่ผมบอกว่าผมถนัดแรปมาก
อ่ะ
เพราะฉะนั้นร้องผมก็จะไม่ค่อยแข็งแรงอะไรเงี้ยก็จะมีพี่ๆ
ค่ะ
music director
อืม
ที่แบบช่วยไกด์เราในการร้องอย่างเต็มที่พี่โปรดิวเซอร์ที่ช่วยอีกทีนึง
ค่ะ อ่ะ
แล้วก็มีพี่ทีมของค่ายที่แบบมานั่งฟังข้างใน
โอ้โห
ช่วยกำกับนู่นนี่คือนั่งอยู่ในห้องอัดตอนผมอัดมีคนนั่งอยู่ข้างหลังประมาณ7-8 คนอะ
จริงว่า
นั่งอยู่งั้นอะพี่แบบ
ไม่เกรงเหรอ
เก่งผมอัดไม่ได้เลย2
เออ
ชั่วโมงผมต้องนั่งแบบ อยู่ในห้องอัดอะ
จริงไหมเนี่ย
เพราะว่าผมร้องไม่ได้
แล้วสุดท้ายผ่านมาได้ยังไงอะ
สุดท้ายก็เขาให้ยกดัมเบลครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย
ผม ก็ถือดัมเบลอันนี้อย่างนี้
เฮ้ยวิธีการนี้น่าสนใจมาก
ใช่
ถือดัมเบลไปร้องไปเหรอ
ถือดัมเบลแล้วก็ร้อง
มันช่วยยังไงอ่ะพี่อยากรู้
ก็คือมันจะเก่งถูกไหมพี่เวลาเราคนอยู่เยอะๆเราจะเก่งแต่ว่าถือดัมเบลเนี่ยเราจะเก่งมือแทน
ใช่ โอเคเข้าใจละ
เราจะเก่งมือแทนแล้วเราจะร้องสบายขึ้น
โอเค
มันหนักไงมันหนักมือเราก็จะร้องสบาย
เข้าใจ เราจะไม่เกรงความรู้สึกเราแต่เราจะไปเกรงที่มือเราแทน
เออ ใช่
โฟกัสมันเปลี่ยน
ใช่แค่นั้น
ใช่ไหมก็สุดท้ายก็เลยผ่านมาได้
สุดท้ายก็ผ่านแบบ
แต่ว่าจริงๆนะมันวิธีการนี้มันได้ผลเพราะเมื่อกี้พี่ฟังอะท่อนฮุกมันดีมากเลยอะ
ใช่
แล้วมันคือเสียงเราเป็นเสียงแบบเหมือนเป็นคนร้องเพลงมาแต่ไหนแต่ไรเหมือนเป็นคนถนัดร้องเพลงด้วยซ้ำอะพอเมื่อกี้ฟังท่อนฮุกอะเนาะแล้วท่อนฮุกค่อนข้างติดหูเลยทีเดียวอย่างท่อนฮุกนี้เราคิดเองด้วยปะ
ใช่ใช่ถ้าเป็น part เนื้อร้องนี่ผมคิดเอง
คิดเองหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อุ้ยไม่ธรรมดา เอ้ยน่าสนใจน่าสนใจอาสาสุดท้ายก็ผ่านการอัดออกมาได้ที่แบบหินมากๆนะคะแล้วก็ได้ออกมาเป็นเพลงนี้ซึ่งโอเคพอเพลงเสร็จแล้วมันตามมาด้วย MV เสื้อผ้าหน้าผมลุคต่างๆเนาะอย่างเรื่องลุคของเราเนี่ยเราได้เป็นคนแบบ request ไหมว่าขอเป็นลุคนี้แบบนี้แต่งหน้าอย่างนี้ทำผมสีนี้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับผม
หรอ
request ไปเองเลย
ปกติเป็นคนแต่งหน้าทำผมอยู่แล้วหรอ
เป็นคนชอบแบบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ชอบแต่งตัวมากๆพอพี่ผู้กำกับกับทางค่ายเนี่ยเขาถามว่า
โอเค ค่ะ
เราฟังเพลงเนี้ยเราอยากได้อะไรแบบไหน
อืม ค่ะ
ผมก็ทำ PowerPoint ไปเลย
เป็น presentation เลยใช่ปะโอเค
ใช่เป็นแบบผมต้องแบบนี้สีผมต้องแบบนี้เล็บต้องแบบนี้แต่งตัวต้องแบบนี้ภาพใน
โอเค
MV ผมเห็นแบบนี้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 ประมาณ5-6หน้าครับแล้วก็ส่งไป
อ่า เออเออเออแล้วพี่ๆเขาโอเคไหมคะ
ใช่ พี่เขาก็บอกว่าดีทำงานง่ายเลยถ้ารู้สิ่งที่ตัวเองต้องการอ่ะ
อื มอืมอืม
ใช่มัน แล้วก็ได้พี่สไตลิสต์มาครับแล้วก็เขาก็จัดให้เต็มที่เลยซึ่งชอบมาก
อืม สีผมคุณมันเป็นอย่างนี้เลยใช่ป่ะ
ๆใช่
เวลาแบบไม่ได้ไปทำงานสีเวลาอยู่ที่บ้านมันก็เป็นสีนี้หรอ
ใช่ก็ เป็นอย่างนี้
จริงปะเนี่ย
ใช่ก็เป็นอย่างนี้ครับ
เฮ้ยมันสุดยอดเลยอ่ะใช้เวลาทำนานไหมอ่ะ
โอ้โหนานมากครับแล้วก็แสบหนังหัวด้วย
<laughs> มันต้องกัดเนาะ
ใช่แสบหนังหัวด้วยครับ
นี่คุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ทาง Facebook นะคะสีแบบนี้ไม่ง่ายนะคะแล้วตอนนี้คนดำเริ่มขึ้นละ
ใช่
เดี๋ยวต้องไปกัดใหม่แล้วโกกใหม่อีกทีใช่ไหมโอ้โห
ใช่อาจจะต้องเติมสี
ลำบากมากแต่ว่าเพื่อเป็นการแบบว่านำเสนอลุคของเราที่มันแบบชัดเจนตั้งแต่ซิงเกิลแรกเนาะ
ใช่ครับ
นะคะแล้วเสื้อผ้าหน้าผมทั้งหมดเราถูกใจไหมคะสุดท้ายที่ออกมาเพราะพี่สไตลิสต์ทำมาให้
ตอนแรกไม่แน่ใจครับแบบวัน
อืม
คือวัน MV กับวัน photoshoot เนี่ยแยกกัน
ค่ะ
วัน photoshoot ตอนนั้นผมป่วยอะไรเงี้ยแล้วแบบ ทุกอย่างมันหม่นๆไปหมดอะ
อ้าวเหรอ
แล้วพอเราลองชุดมันก็แบบใช่บอกว่าเราก็ถ่ายไปอะไรเงี้ย
เออ ไม่แน่ใจใช่ไหม
เราแบบไม่แน่ใจเลยอะไรเงี้ยแต่พอวัน
ค่ะ
MV ตอนนั้นเราหายป่วยแล้วเราก็รู้สึกว่ากลับไปดูอีกทีหนึ่งมันก็
อืม อืมอืม
ดีแล้วพอแบบ MV มันออกมาอะไรเงี้ยเออทุกอย่างมันดีหมดผมก็เลยโอเคหมดเลยครับ
ค่ะ อืมตรงตามเล็บที่เราตั้งไว้เนาะ MV ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะเล่าถึง MV เพลงนี้หน่อยได้ไหมมันดูแบบสำหรับพี่มันดูฉูดฉาดมันดูสนุกสนานดูสีสันเลย
ก็ผมว่าเขาก็ตาม ที่ผมส่งไปเลยนะ
เออเออ
ว่าแบบดูจากลุคเรา
ค่ะ
ดูจากเพลงว่ามันเป็นแบบไหนซึ่งเพลงแนวพังเนี่ยมันก็ดิบๆอยู่แล้ว
อืมอืม
และพี่ผู้กำกับเนี่ยเขาก็เป็นแบบผู้กำกับสายแบบ
ค่ะ
street อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อยู่แล้วด้วยเนาะ
ใช่ครับเขาก็เลยเลือกอู่รถมาซึ่งไม่เกี่ยวกับเพลงนะ ผมก็ถามพี่เขาแล้วเขาบอกว่า
เออเออยังไงอะ
อ๋อ พี่อยากถ่าย
<laughs> นั่นคือเหตุผล
ก็ผมก็โอเคผมก็พี่อยากถ่ายก็โอเคครับก็
โอ้แล้วมันดูดิบๆด้วยมั้ง
ได้ ใช่ใช่ใช่เขาบอกว่ามันเข้ากับเพลงนี้ดี
เออเออแต่มันก็เข้าจริง
ก็เลยเอามาถ่าย
แล้วมันก็มีการใส่กราฟิกใดๆเข้ามาเพิ่มอีกทำให้มันแบบดูลงตัวมากขึ้นใช้เวลาถ่ายนานไหมคะเพราะมันดูแบบหลายซีนเหมือนกันนะ
โหไม่นานเลยพี่เป็นกองที่เลิกก่อนเวลาด้วยซ้ำ
จริงป่ะ เฮ้ยเป็นไปได้ไง
ถ่ายเริ่มถ่ายประมาณ10 โมงเลิก ทุ่มครึ่งเองมั้ง
อุ้ย
ไวมาก
ไวไวจริง
แต่ไม่ได้พักเลยนะ
อ้าวเหรอยาวเลยใช่ไหม
<laughs> ยาวเลยแต่ไม่ได้พักเลยนะแต่พี่เขาเป็นคนแบบเด็ดขาดมาก
ค่ะ
แบบว่าผ่าน
อ่า
ไม่มีแบบเอ้ยขออีกเทคไม่มีผ่านคือผ่าน
ไม่มีแบบดีมากเลยแต่ว่าพี่ขออีกเทคนายไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีผ่านคือผ่าน
คือเหมือนภาพในหัวเขาได้แล้วเขาให้เลย
ใช่
อ๋อโอ้
แบบ บางซีนที่ใช้ใน MV แบบถ่าย take เดียวผ่านเลย
จริงว่า
ใช่เขาแบบผ่านก็คือผ่านเลย
เออดีแล้วมันก็ใช้งานได้จริงนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วน้องนางเอกนี่เป็นใครคะหน้าตาน่ารักเชียว
ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับ
<laughs> เขาเลือกมาให้เหรอ
ใช่เขาเลือกมาให้
เออแต่ character ก็ดูเข้ากับเพลงเราดี
ใช่ครับ
แล้วมีต้องแบบเข้าซีนด้วยกัน
นี่ครับ
เป็นไงบ้างเขินไหมเขินไหม
ฉากจบเลยเขินเขินมากครับ
โอ้น่ารักเชียว
ผม เขินเพราะว่าผมไม่รู้จักไง แบบไม่รู้จักแล้วต้องมาแสดงด้วยกันอะไรเงี้ยมันแบบ
อืม เออ เขินนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยว
เออใช่
MV จะต่อไปเดี๋ยวก็ชินเนาะ
ก็มันก็เจอคนใหม่อยู่ดีพี่มันก็น่าจะเหมือนเดิมอะผมว่า
ก็ชินกับการเจอคนใหม่ๆไง
<laughs>
เอออ่ะโอเคเลยค่ะก็ตอนนี้ปล่อย MV ออกมาแล้ว feedback ที่กลับมาเป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับซิงเกิลแรกของเรา
ดีดีมากครับ
อืมอืม
คนเชียร์เยอะมากแล้วก็
อืม
ผมดีใจนะที่ ก็คือผมทำเพลงมาก่อนก็จะมีแฟนเพลงอยู่บ้างอะไรเงี้ยแล้วพอมาอยู่ในค่าย
ค่ะ
เหมือน ผมทำให้เขาเห็นตัวตนผมชัดขึ้นอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ผมก็ แค่อยากจะ แบบ
ค่ะ
สร้าง character ให้ตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
แล้ววันเนี้ยเขาได้เห็นแล้ว ก็ดีใจมาก
ถือว่าวันนี้เหมือนแบบความฝันของเรามันเป็นจริงเนาะได้เดินตามความฝันแบบสำเร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะที่แบบเฮ้ยสุดท้ายจากวันนั้นที่นั่งทำ
อืม
beat เองอยู่เนี่ยจนวันนี้ได้ออกซิงเกิลแรกของตัวเองแล้ว
ก็ ดีใจมากเลยคือ
ค่ะ
จริงๆความฝันแบบที่สูงที่สุดในอาชีพเนี้ยมันสูงกว่านี้เยอะครับแต่ว่า
ค่ะ
เราไม่ได้คิดถึงเลยว่าแบบวันหนึ่ง เอ้ยถ้าเราจะดังถ้าเราจะเล่นคอนเสิร์ตได้เราต้องมีค่ายนี่หว่า
อืม อืม
เราต้อง มีมาทำงานกับคนอื่นนี่หว่าเราไม่ได้คิดแบบนั้นเลยแต่พอได้เข้ามาปุ๊บมันก็ตกใจเหมือนกันครับ
อืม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  อืมอืม
และเข้ามาตอนแรกเนี่ยเป็น trainee ก็คือเป็นเด็กฝึกนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะอยากเขามีเป็นแบบ trainee อย่างงี้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ครับก็คือตอนนี้มีเด็กฝึก7คนเดบิวต์ไปแล้ว3คน
เฮ้ย
ผมคือคนล่าสุดก็คือคนที่3
โอเค
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป้าหมายของ trainee ทุกคนก็เหมือนกันแหละผมว่าก็คือการเดบิวต์
ค่ะ
ซึ่งผมก็ทำมันได้แล้ว
อืมอืม
แล้วแบบตอนแรกกดดันมากว่าแบบไม่ได้เดบิวต์สักทีอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่พอมันได้ก็เหมือนเราปลดล็อก
อืมก็จริงเนาะ
ดีใจมากๆเลย
ใช้เวลานานไหมอะกับการเป็น trainee
ของผมประมาณ
กี่ปี
โอ้โหเอาไม่ถึงปีครับประมาณ
ไม่ถึงปีละ
4-5 เดือนอะไรเงี้ย คือมันอาจจะแบบดูน้อย
ค่ะ
สำหรับ trainee ที่แบบจริงจังหรือ trainee เกาหลีอะไรเงี้ยที่เขา
อืม
train กัน2-3 ปี5 ปีอะไรเงี้ยแต่แบบ
เข้าใจเออ
คือผมเป็นคนที่ทำคนเดียวมาก่อน มันไม่ต้องรอใครมันไม่ต้อง
อืม อ
มีใครมากำหนดเราว่า
ื ม
คุณต้องฝึกนะคุณต้องปล่อยเพลงได้ตอนนี้นะ
อืมอืม
คือผมทำคนเดียวผมปล่อยตอนไหนก็ได้ผมจะทำตอนไหนก็ทำแต่พอมันมีค่ายเนี่ยมันต้องเป็นไปตามระบบค่ายครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
4 เดือน5 เดือนสำหรับผมมันเลยนาน
เหมือนเราเฝ้ารอเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันเลยนานอะไรเงี้ยแต่เราก็เข้าใจนะ
นะคะ อืมอืมอืมเป็นระบบมันนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ออกมาแล้วก็ถูกใจเราถูกใจคนฟังด้วยนะคะแต่ดีนะได้อยู่กับค่ายที่เหมือนแบบเป็นตัวตนของเราจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
เออแล้วเขารู้ตัวตนของเราจริงๆอย่างเงี้ยเนาะเพราะน้อยมากเลยถ้าเป็นศิลปินสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ก็จะต้องแบบว่ามีภาพแบบใส่สูทขาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพลงต้องเป็นแนวป๊อปเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปละเปิดโอกาสให้เราได้ทำงานอย่างเต็มที่จริงๆนะคะคราวนี้ถ้าอยากจะให้พูดถึงน้องๆที่ตอนนี้เขามีความฝันเหมือนกันน้องๆบางคนอาจจะเริ่มกด beat อยู่เองอยู่แบบที่บ้านด้วยตัวเองหรือเริ่มแต่งแรปอยู่อย่างเงี้ยอยากจะให้กำลังใจอะไรน้องๆบ้างค่ะ
อืม ก็เออมีเรื่องนี้มีคนทักมาถามผมเยอะเหมือนกันว่าแบบว่า
เออ
พี่ครับฟังเพลงผมหน่อยครับ
อ่า
ผมอยากเป็นแบบพี่มากเลยครับผมต้องทำยังไง
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
อะไรเงี้ยคือ เรื่องเทคนิคผมว่าหรือเรื่องเทคนิคหรือว่าเรื่อง ต่างๆอ่ะ ผมว่ามันคือประสบการณ์นะ
อืม
เราต้องลองทำไปเรื่อยๆสมมุติเรามี10
อืม
ลองทำ20 30 40 เพิ่มไปเรื่อยๆเพราะว่าผมเองก็ทำมา4-5
อื ม
ปีแล้วอะไรเงี้ยกว่ามันจะมาถึงตรงนี้มันไม่ใช่แค่แบบวันสองวันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ผมว่าฝึกบ่อยๆครับหาประสบการณ์เยอะๆ
ค่ะ
ถ้ามีรายการอะไรเงี้ยเราก็ลองไปลงดูก็ได้ค่ายเพลงเปิดรับสมัครเราลองไปออดิชั่นดูก็ได้ครับ
อืม อืมอืมอืม
ก็ฝึกเรื่อยๆครับแล้วก็จะเก่งขึ้นเองถ้าเราตั้งใจกับมันทุ่มเทกับมันมากพอครับ
ค่ะ คือแบบไปอาจจะไม่ชนะแต่อย่างน้อยได้คอมเมนต์กลับมาก็น่าจะพัฒนาตัวเองได้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้เยอะมากแล้วปรบมือสักหนึ่งที เฮ้ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆรุ่นใหม่ได้จริงๆนะคะเอาสุดท้ายนี้อยากให้ฝากซิงเกิลนี้ไว้หน่อยดีกว่าค่ะถือว่าเป็นซิงเกิลเปิดตัวของเราเลย
ฝากเพลงแป๊บหนึ่งด้วยนะครับผม on ในช่อง YUPP นะครับแล้วก็มีให้ฟังทุก streaming platform เลยนะครับผมฝากค่าย YUPP แล้วก็เพื่อนๆ trainee ทั้ง7คนด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคสุดท้ายนี้ส่งเข้าเพลงตัวเองหน่อยจ้ะเป็นดีเจหนึ่งวัน
เป็นดีเจหนึ่งวัน
ดีเจ FIZZIE อยากส่งเข้าเพลงตัวเองยังไงนะลองฟังกันดีกว่า <laughs> มา
คุณผู้ชมไปสนุกกันครับกับเพลงแป๊บหนึ่ง
โอเคไปฟังกันเลยค่ะขอบคุณ FIZZIE ค่ะ
ขอบคุณครับ